เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยบรรยากาศดี พื้นที่กว้างขวางครับติดถนนลาดยางทำเลดีเดินทางสะดวก บ้านก็สวยพร้อมอยู่เลยสภาพใหม่เลยนะครับหลังนี้ดีไซน์สวยสไตล์มูจิมินิมอล มี3ห้องนอนเลยนะครับกว้างขวาง2ห้องน้ำ2ที่จอดรถครับ ใช้วัสดุอย่างดีตกแต่งอย่างดีกระเบื้องเงาวับห้องโถงกว้างๆเพดานสูงด้วยนะครับเพดานห้องโถงสูงมาก มีของแถมด้วยอย่างเช่นมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟปั๊มน้ำแท้งน้ำเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็แถมให้ครบ ห้องน้ำกว้างครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วย บ้านสวยพร้อมอยู่ครับใช้วัสดุอย่างดีถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน แปลงนี้อยู่แม่โจ้ครับเชียงใหม่ใกล้มหาลัยแม่โจ้แค่5นาทีเท่านั้นเองเข้าเมือง15นาทีจากเซ็นทรัลเฟส15นาทีครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ